กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดี FC ทางช่องทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกัน ครับ วันที่ 2 กันยายนครับ 2568 ครับ ตอนนี้ฝนเริ่มตกมาอีกแล้วนะครับ FC ตกมาอีกแล้วนะครับ ว่ามันจะหยุดไปแล้วยังบ่หยุดนะครับ ตอนนี้นะครับ เวลานะครับ บ่ายโมงกว่าๆ นะครับ แอดวิไลจะมีตัวเลขแนวทางครับมาฝาก FC ทางช่องกัน สำหรับคลิปนี้แอดวิไลจะมาสรุปเลขวิ่งสำนักที่เข้าให้ FC ติดตามก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อไปคลิปต่อไปจะเป็นตัวเลขแนวทางงวดประจำวันที่ 16 นะครับ มามื้อนี้แม่เกสรก็ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้วนะครับ ตอนนี้แอดวิไลติดต่อไปหาหลายสำนักแล้วนะครับ สำนักใดมาเร็วก็คือจะปล่อยให้เร็วนะครับ งวดประจำวันที่ 16 กันยายนนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้แอดวิไลจะสรุปเลขวิ่งนะครับ ให้ FC ได้ติดตามกันนะครับ ก็ต้องขออภัยสำหรับมื้อนี้มาช้าแน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าติดภารกิจ เพิ่งเสร็จภารกิจนะครับ ช่วงเช้า ตอนนี้เวลาบ่ายโมงกว่าๆ ครับ แอดวิไลจะเอาตัวเลขแนวทางนะครับ มาอัปเดตให้ FC ทางช่องได้ติดตามกัน เฮาเข้าไปเบิ่งสรุปเลขวิ่งกันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้ หลังจากรัฐบาลประกาศผล แอดวิไลก็สรุปให้เบิ่งไปแล้วสำนักที่เข้านะครับ สำหรับคลิปนี้ มื้อนี้คลิปแรกนะครับ วันที่ 2 สรุปเลขวิ่งสำนักที่เข้านะครับ เฮามาเบิ่งกัน สรุปให้เบิ่งเป็นแนวทาง เบิ่งเป็นบรรทัดฐานไว้ เพื่องวดประจำวันที่ 16 กันยายนนะครับ เฮาจะได้เบิ่งเป็นบรรทัดฐานไว้นะครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกัน แอดวิไลจะสรุปให้เบิ่งนะครับ ครับ มาติดตามกันสำหรับเลขวิ่งสำนักที่เข้านะครับ มื้อวานนี้รัฐบาลประกาศผลไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ ยังบ่สายเกินไปนะครับ แสดงความยินดีกับ FC ที่โชคที่หมานอีกรอบหนึ่งนะครับ มื้อวานนี้รางวัลที่ 1 นะครับ 506356 506356 ให้ FC จับตาตรงนี้นะครับ ก็คือในรางวัลที่ 1 นะครับ หลักแสนจะมี 5 หลักสิบจะมี 5 นะครับ นี่ในคือรางวัลที่ 1 นะครับ แล้วก็หลักพันนะครับ จะมี 6 แล้วก็หลักหน่วย เอาสรุปง่ายๆ ในรางวัลที่ 1 นะครับ มี 5 กับ 6 ถึง 2 ตัวนะครับ สรุปแล้วนะครับ จะเป็นตัวเลขแนวทางแค่ 4 ชุด 4 ตัวแค่นั้น เลข 6 ตัวจะมีเลขตัวเลขแนวทางนะครับ 5 2 ตัว 6 2 ตัวในรางวัลที่ 1 นะครับ แล้วก็ล่าง 31 งวดที่ผ่านมานะครับ ตัวเลขแนวทางชุดบนแตก 65 งวดนี้แตก 56 ล่าง 63 งวดนี้แตก 31 นะครับ นี่คือตัวเลขแนวทางเมื่อวานนี้นะครับ แอดวิไลมาสรุปให้เบิ่งกันนะครับ คลิปนี้จะเป็นเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งสำนักที่เข้าที่แตกนะครับ เริ่มจากน้องแพรว่านะครับ เด่นบนล่างนะครับ ปรากฏว่า 3 มานะครับ เนี่ยสรุปให้เบิ่ง แอดวิไลอ่านเบิ่งคอมเมนต์แล้วนะครับ มี FC คอมเมนต์มารอ อ.นงลักษณ์นะครับ อ.นงลักษณ์นี่มานะครับ ถึง 2 ตัวเลย ดับล่างแม่นิดนะครับ ไม่มี 31 นะครับ ถือว่าเอาอยู่นะครับ ไม่มี 31 นะครับ ถือว่าดับอยู่อีกแล้วนะครับ สำหรับดับล่างแม่นิดนะครับ เอามาสรุปให้ FC นี่คือตัวเลขที่ FC รอคอยกันหลายนะครับ อ.นงลักษณ์นะครับ เด่นล่างนะครับ มาทั้ง 1 ทั้ง 3 เลยนะครับ FC คอมเมนต์รอคอยกันหลาย เพราะว่าแอดวิไลอ่านคอมเมนต์แล้วนะครับ 1 มา 3 มานะครับ นี่คือ อ.นงลักษณ์ล่างอย่างเดียว แอดวิไลลงให้ตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคมนะครับ หลังรัฐบาลประกาศผลมื้อเดียว เดี๋ยวรอนะครับ ตอนนี้แอดวิไลก็รอ อ.นงลักษณ์อยู่นะครับ เพราะว่าแอดวิไลติดต่อไปแล้วนะครับ ตามปกติ อ.นงลักษณ์หลังรัฐบาลประกาศผลจะส่งมาเลยนะครับ สงสัย อ.นงลักษณ์จะติดธุระอยู่นะครับ เพราะว่าแอดวิไลติดต่อไปแล้วนะครับ นี่คือเด่นบนล่าง โอ้ เด่นล่างนะครับ นี่คือล่างของ อ.นงลักษณ์นะครับ 3 กับ 1 กอดคอกันมา แตก 31 นะครับ นี่คือ อ.นงลักษณ์ เดี๋ยวรอนะครับ เพราะว่าแอดวิไลติดต่อไปแล้ว ต่อมานะครับ วิ่งล่างนะครับ กอดข้อกันมานะครับ แม่นิดงวดนี้กอดคอกันมา แต่ชุดจับคู่ไม่มีนะครับ น่าเสียดาย มีแต่ 85 95 86 96 นะครับ บ่มี 56 นะครับ น่าเสียดาย กอดคอกันมานะครับ วิ่ง ขออภัยครับ บน แอดวิไลกับเบอร์ ไม่ใช่ล่างนะครับ บน กอดคอกันมานะครับ 56 แต่ชุดจับคู่ไม่มีนะครับ น่าเสียดายนะครับ นี่คือสรุปเลขวิ่งให้เบิ่งกัน ต่อไปครับ เซียนโนนสาวเอนะครับ วิ่ง 4 กับ 6 บนล่าง ปรากฏว่า 6 มานะครับ เซียนโนนสาวเอนะครับ มีแต่ 46 ไม่มี 56 นะครับ น่าเสียดาย เฉียดแต้มเดียวสำหรับเซียนโนนสาวเอนะครับ ต่อมาครับ คนนอนทุ่ง วิ่ง 7 กับ 6 มีแต่ 76 นะครับ 56 บ่มี FC น่าเสียดาย เลขวิ่งยังมาให้เห็นอยู่สำหรับคนนอนทุ่งนะครับ ต่อไปแนวทางของแอดวิไลนะครับ ชุดล่างนะครับ ชุดบนเข้าเป็นตัวกลับนะครับ FC ของแอดวิไลนะครับ เข้าเป็นตัวกลับนะครับ แอดวิไลสรุปให้เบิ่งแล้วเมื่อวานนี้นะครับ นี่ครับคือชุดบนของแอดวิไลสรุปให้เบิ่งแล้วเมื่อวานนี้เข้า 6556 นะครับ สำหรับชุดบน แอดวิไลลงให้ตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาคมนะครับ นี่คือชุดบนเมื่อวานนี้สรุปไปแล้วนะครับ ชุดล่างนะครับ ชุดล่าง หลัก 10 มีอยู่ 3 นะครับ FC 3 มาหลัก 10 แต่ว่าหลักหน่วยเฮาบ่มี 1 นะครับ FC หลักหน่วยจะมี 0 4 6 7 ก็เลยเป็นเหตุผลที่มีตั้งแต่ 34 36 37 30 นะครับ เฉียดแต้มเดียวนะครับนี่ เป็น 30 แนวทางแตก 31 เฉียดแต้มเดียว เหตุผลก็คือหลักหน่วยเฮาบ่มี 1 นะครับ ถ้ามี 1 แตกบนล่างครับงวดนี้ นี่คือสรุปตัวเลขแนวทางนะครับ สำนักที่เข้าเลขวิ่งเลขเด่นนะครับ เอา FC รอคอยกันหลายนะครับ อ.นงรัก เดี๋ยวแอดวิไลนะครับ ติดต่อไปหา อ.นงรักแล้วนะครับ FC นี่ครับ อ.นงรักมาทั้งสองตัวเลยนะครับ เด่นล่าง อ.นงรักนะครับ ก็คือ 1 มา 3 มา ล่างแตก 31 นะครับ แนวทางของ อ.นงรัก ตอนนี้ข้างนอกฝนตกนะครับ FC แอดวิไลเปิดคลิปก็เลยมาทำคลิปอยู่ข้างในห้อง ย่านคุณพ่อคุณแม่ FC รำคาญนะครับ สำหรับ อ.นงรักตอนนี้ได้ส่งมาแล้วนะครับ ส่งมาแล้ว อ.นงรัก ขออภัยครับ แม่เกสรนะครับ ลืม แอดวิไลก็ได้นะครับ แม่เกสรส่งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะลงให้ได้ติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้จากลากันไปนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะอัปเดตให้เบิ่งต่อไปเรื่อยๆ สำหรับตัวเลขแนวทางงวดประจำวันที่ 16 กันยายนนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆ สวัสดีครับ